ครับ นี่ผมก็ได้มาโคราชครับพอดีผ่านโคกสูงครับ โอ้พอดีสะพานถล่มพอดีเลยครับ ก็ มีไม่ถึงกับเสียชีวิตครับ มีแค่บาดเจ็บครับ รถกำลังกู้อยู่ครับตอนนี้ สะพานเพิ่งทำใหม่นะครับ ก็ถล่ม ปูนยังไม่ทันแห้งดีเลยครับนี่ครับ
ไปในตัวเมืองโคราชนะครับ
เอา
ก็ได้พบอุบัติเหตุสะพาน
ดูเอาเองครับ มันรับน้ำหนักไม่ไหวครับสะพาน
แยกโคก
ก็น่ากลัวอยู่
ครับ
ครับครับ
ก็บาดเจ็บไปครับ
เอา ก็ใครผ่านมาก็ระวังระวังหน่อยเด้อครับเด้อ
มูลนิธิก็กำลังช่วยกัน
ครับ ขอบคุณครับ
หรือคาดปากหักความ